สบายดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง สบายดี FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็สิลงมาขนไม้กับบ่าวต้าป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง
มาขนไม้กับบ่าวต้า
ขนไม้ซอยเลยเด้อ แดดแฮง
แดดแฮงป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ลมวีๆ ตอนนี้คาแต่มันลมป้าลุงเอ้ย
แต่ลม คันบ่มีลมนะ มันลม
พากันขนไม้ป้าลุงเอ้ย เสียงน้องมิตรก็แหบๆ แน่ป้าลุง
ขนไม้ เอาลงไปบ่อนปลูกเถียงนา
สิปลูกเถียงนาป้าลุงเอ้ย
เถียงนากลางทุ่ง
เถียงนากลางทุ่งนาเลยป้าลุง
แม่น
เด้ ไม้เฮาซอยแล้ว แล้วก็
อยากให้หลายๆ
สิขนไม้ลงนาป้าลุงเอ้ย
มาสัมผัสนาสิแบบ มันอยู่แคมทุ่งนาเด้ ยามเฮาดำนาแล้วล่ะ ข้าวเขียวกุ้มนี่แนมไปไสเห็นเบิด
แม่น
สวัสดีป้าลุง สุขุสุขสุขสุบอน
ขนไม้เลยป้าลุงเอ้ย
ขนไม้ป้าลุงเอ้ย
ลงไปเฮ็ดเถียงนาอยู่เดิ่นข้างหนองพุ่นล่ะป้าลุงเอ้ย ข้างหนองสระ แดดขนาดเลย ขนกับบ่าวต้าสองคน
เถียงนาแล้วนี่ไผก็บ่อยากอยู่เฮือน เนี่ยได้ลงไปอยู่เถียงนา เพราะว่าบรรยากาศดีหลาย
แม่น มาขนไม้ป้าลุงเอ้ย โอ้ ทาสีเลยนี่นะ
ทาสีเลย
อ๋อ ทาบ่แม่นสี
ทานะ
เขาเจ้าเรียกว่ากันปลวก
อ๋อ
กันปลวก
กันปลวกกันมอด
กันปลวกกันมอดสิป้าลุง
แม่น
เอารถไถมาค้ำ
ตั้งเสาไปเลย แต่ว่าขนไม้มันก็ลงไปก่อน
แม่น
ขนไม้กะเตรียมไว้ก่อน
แม่น กะเตรียมไว้ก่อน
กะเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
เสาก็ยังบ่ทันได้ไปเลย เสาไม้ แต่ว่าเสาปูนน่ะได้แล้วไปเลย ยังแต่เสาไม้บัดนี้
แม่น
เสาไม้ก็กำลังอัน ให้เพิ่นตัดไปเลย
แม่น
กำลังให้พอมีตัดเสาไม้ให้
แม่น
ต่อเฮ็ดเป็นชั้นที่สอง
แม่น
หายใจ
ป้าลุง ขนไม้ใส่รถไถลงป้าลุงเอ้ย
แม่น
โอ้
แดดขนาดป้าลุง จนบ่มีเงินเมฆ
แม่น
บาดหนาวก็หนาวอยู่บ่ได้
หนาวก็หนาวโพด
แบกไม้ขาโพดตั้งออกกำลังกายไปนะ
แม่น
ฮะ
ก้อนใส่ก้อนใส่รถไถเข้าไปบ่ได้ หนักแฮงแล้วไถไปบ่ได้เพราะแฮงแล้วเนาะ
แม่น
สิขนลงไปข้างหนองสระพุ่นน่ะป้าลุงเอ้ย
คนสองคนอยู่บ่นี่นะ
แม่น
เฮ็ดสิดีก็มาซอยเด้อป้าลุง
เส้นสุดท้าย
สิ่งสุดท้าย <laughs> บ่ต้าลอยแล้วบ่จัก
โอ้ ลอยลงกว่าเก่าแล้ว บ่ใหญ่ซ้ำ
ลอยแล้ว
น้อย
บ่ต้าลอยแล้วป้าลุงเอ้ยโอ้
มาฮอดบอนที่เฮาจะเอาไม้ลงมาไว้แล้วป้าลุงเอ้ย นี่อยู่ที่ เดินที่คูนไว้วังก่อนนะ นั่นก็เป็นหนองสระที่ขุดวังก่อนนั่นแหละเนาะ แม่หินทรายเตรียมไว้ รอถ่ายเสาพร้อมเพียงจังสีได้โยกเนาะ น้องมิตรขับรถลงมาเลยทางนั้น เด้เสาปูนที่เฮาสิเอามาโยก เป็นเสาตอนแรก ตั้งดินแล้วก็สิมีเสาไม้ต่อขึ้น ตกอยู่ประมาณ4เมตร4เมตรกว่าๆผู้ไปยังนี่ ทางเพจมันเป็นห้องน้ำอยู่ทางนั้น เฮ็ดห้องน้ำใส่ <coughs> เฮ็ดห้องน้ำใส่ข้างใน ไม้พอตาเอาลงมาก่อนแล้วตอนนั้น ไม้มาฮอดแล้วบ่ลงไง เนี่ยน้องมิตรเป็นโซเฟอร์เอง เนี่ย ลุยกันเลยสองไอ้น้องสามทั้งน้องขีด แดดแจ้แดดแจ้งอะไร โอ้ย นี่ก็เป็น หนองที่ขุดไปวางก่อน เครื่องปลูกเขากำลังเริ่มปลูกเต็มเลยทั้งหมักพริกหมัก หุ่งแล้วก็ทั้งหมักพร้าวหมักม่วงเนาะ โอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลย กกหมักมี่ขนุนขนุนทางไทย เนี่ย พอตาเตรียมมาให้แล้วบอนไม้ห้องกัน โอ้โห ใส่น้องขีดมาเป็นตากล้องแล้วสิได้สิหาไม้กับน้องมิตร บรรยากาศโคตรได้เลยปลุงเอ้ยถ้าเที่ยงหน้าแล้วนี่ โอ้ยันบ่มีไผอยู่เฮือนอยู่
ลมเย็นสบายป้าลุงเอ้ย
แม่น
ป้าลุงฮอดหน้าแล้วป้าลุงเอ้ย เอาไม้ลงแล้ว เอาไม้ลงแล้วป้าลุงเอ้ย
ขนไม้ลงก็ร้อยบาท
แดดอะไร
แม่น
แดดโคตรโพกเลย กาเกียมไว้เนาะรอสาดแต่เสา
รอถ่าเสา
แม่น
เสา
ไม้ป้าลุงเอ้ย
ต่อแล้วก็เตรียมสิยกเลยแหละ
ยกแล้วก็สางแล้วบ่นี่
เตรียมสิยกเถียง
แม่น
นาน้อยก้อยนา
<laughs>
เสาไม้ก็มาแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ว่าหาก็ได้สองต้นเสาไม้
อ๋อ
สองต้นก็บ่ทันนั่นเฮ็ดแล้วซัก หาก็ได้แต่ต้นมันมา ยังบ่ทันแปลงครับ แล้วก็หาได้มาครบเก้าต้นแล้วป้าลุงจั่งสิได้แปลงเสา
แม่น
จั่งสิได้เตรียมยก
แม่น ก็สิ
รอถ่า
เตรียมยก
ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 มื้อ นั่นกว่า
ขนลงสองคนป้าลุงเอ้ย ขนลงผู้หนึ่งผู้หนึ่งแปลงนะป้าลุง โอ้ ใส่รถไถมาป้าลุง
เป็นตากล้องแทนน้องมิตร น้องมิตรมาหาไม้
แม่
ยามเยื้องกบเยื้องเขียดนี่บ่ทันบ่าวต้าดอก ลุงเอ้ย ถ้าสมมุติว่าบ่าวต้าได้ลงมาอยู่
เถียงนาก็อยู่ข้างๆ
แม่น คือว่าฝนตกจากจากจากมาทางนี้ไปก่อน ทางเฮือนไปยังว่าทางนี้ แม่น สบายสบาย เฮาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงครับ สบายมากเลยนะ ลมเย็นเย็น
แม่น แดดเป็นลม
ยามมื้อเช้านี่แฮงกะเต็ก โคตรหนาวเลย
ยามมื้อเช้าน่ะหนาว บัดยามมันเว็นมาน่ะฮ้อนป้าลุงเอ้ย
ฮ้อนนำแดด
แม่น
แดดจ้าโพด
ยามเป็นฤดูใบไม้หล่น
อีกบ่เหิงนี่ติดจักจั่นเด้
หามสองคนป้าลุงเอ้ย
ซ่อยกันคนละไม้ละมือจังสิได้แล้วไว
แม่น
บ่าวต้าเพิ่นไปเบิ่งเขาเจ้าตัดไม้ ป้าลุงเอ้ย ก็เลยลุยกันสองคน
แม่น
พ่อมีไปตัดไม้ให้มื้อนี้ก็
ป้าลุง แล้วแล้วป้าลุงเอ้ย
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่น เมื่อยว่าซั่น
สำเร็จแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่น
สุดท้ายหน้าเฮาก็ยังบ่ทันเฮ็ดทางใหม่ครับ
ทางก็ยังโยกเยกโยกเยกอยู่ อ้าว ประตูเฮาเป็นอะไร
ประตูก็จนพังป้าลุงเอ้ย ประตูพังแล้ว เพราะว่าเฮาเชือกมัดไว้ป้าลุงเอ้ย ประตูก็ได้ นี่เสาเฮาก็ป้าลุง เสาปูน สั่งมาแล้ว แล้วยังแต่เสาไม้ป้าลุง ถ้าเสาไม้ แล้วป้าลุงมาฮอดนี่ก็สิได้ขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้น้องมิตรแน่เด้อป้าลุง